แล้วสวัสดีค่ะ รถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถกระบะออกแนวสายอเนกประสงค์นะคะ ห้องโดยสารก็กว้างค่ะ ด้านหลังก็บรรทุกได้ เป็นรถกระบะตัวสูง พร้อมเดินทางได้สบายเลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ขับง่าย บรรทุกก็ได้ หน้าหลังเดิมๆ ไม่เคยชน รถสภาพสวยมากๆค่ะ Isuzu D-Max 2.5 Open Cab Highlander นะคะ รถปี 2012 ค่ะ ราคา 275,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละ 6,000 บาทเท่านั้น สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่แถวแยกไฟแดงบ้านโพ ตลาดสายฉอโคราชค่ะ โทรคุยและนัดดูรถนะคะ ให้ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป แต่ถ้าอยากขายรถอยากลงโฆษณาติดต่อทักหาแอดมินนะคะ มาใช้บริการลงโฆษณากับแอดมินได้นะคะ ตามลิงก์ไลน์ใต้คลิปค่ะ ในวันนี้แอดต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดติดตามกันแล้วหรือยังคะ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ